สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ สิไปหาอยู่หากินพอนะไปหาเก็บเห็ดยามมื้อแลงว่าซั่น ไปเบิ่งมันสิคือบ่ อันนี้ในบ้านเขาเจ้าครับ ในบ้านอยู่ เอาคือพากูเข้าสวนครัวเขาเจ้าไปคักแท้ เบิ่งมันสิหมานบ่ เนาะ เราพาไปตัวงามๆใส่หยอยเบิ่งเนาะเพี่ยพวกนี้ ของแม่ป้าตัวนี้ แม่ป้าแล้วเขาปลูกไว้ตัวนี้ ครับคุณนะ ป้าบอกคือ วันนี้รัดลงมานี่ปุ๊บนี่เสียงน้ำ จนจนนี่เด้อพุ่นนะ ถือเรียบดีนะมีแต่มันไหลใส่ขวางนี่ โอ้ กูว่าบักเด็บไปของควางคือยังก็ตากูในเดี๋ยวนี้ไหม โอ้เกิดมาผู้ใหญ่หลายก็เป็นจังซี่ละไปยากหาเด็กดัก ฮะ ได้ได้ได้ อันนี้คือห่วยครับพี่น้องห่วยเป็นคว้างน้ำบักยาง ใหญ่ได้แหละนี่ โอ้ โอ้ไปยากตัวละ <laughs> ถ้าน้ำขึ้นในสูงสูงเบิ่งกูเด้อ เสียงน้ำบึมบัมบวมไป รอลิงไต่เรา เวท โอ้ พี่ไปได้ปะสู เอาเดี๋ยว
มาเลย เหยียบไม่นี่มาพร้อมก็ได้นี่ ไม่แหง ได้
ไป โอ้
มันเป็นน้ำตก
ไปเขายังไป เที่ยวปียังไปมึงเห็นหูจักเห็นน้ำเขาวะ โอ้บิดจากน้ำแล้วพี่น้อง เหยียบบ่รอด เข้าสู้เด้อแกนป่าหิมพานต์อ่ะเตี๋ย อยู่นี่ทั้งเครื่องนี่ขิงหลายหลายพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูกหรอก เออ ยายาต้านโควิดยางดียางดีเลยนี่ แต่ว่าบ่ต้านกูไง ขิงแหละ แม่นหมดแหละ น้องใหม่ ขึ้นไปทางนี้มีตั้งแต่ ป้าไผ่พี่น้องเอ้ย น้องใหม่อากลากอยู่ โอ้ คือสั้นขึ้นสั้นขึ้นจ้ะ ขากลับตรงนี้บอกได้เกียร์กูเด้อนี่เด้อ บ่บอกขี้ไรพวกนั้น โอ้เบ่งเดือดอยู่ว่าปันยัง ปาดโถ มาสั่นแต่สู อวยลงไปบังเด้อพี่น้องเลย โอ้ เหี่ยวหน่อย ไอ้บุนี่มันเฮ็ดอีหยังซั่นนี่ กินได้บ่ เฮ็ดตายเบี้ยติ
กินได้เยอะจะว่าเรื่องทำเลย
โอ้จะเกิดมากับพ่อแห้งเลย โอ้ มากูได้สัว โอ้ เฮ้ย
นั่นเขาเรียกเห็ดแดง อันนี้คือเห็ดแดง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันก็ตาดีจ้ะ
ฝุ่นนั่น
นี่เราหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ครับ
โอ้
เอา ใส่อีกดอกนึงอยู่พุ่น
แล้วก็ต้องทุน
เก็บมา ปาดนี่คือ เก็บมาหมด
เก็บเก็บ โอ้
ทำไมกัน
โอ้ ฟังเสียงเศร้าพ่อบัน นี่ยังรถ เฮ้ยเบิ้ง โอ้มีแต่สีแดงๆไงนี่ปุ๊บหาเบิ้งอีก โอ้เมื่อยเว้ย มันนี่ยางลงอีกกี่บันนี่ ทางพี่ลงได้ปะ
บ้าน
มึงลงบ้านบ่เดี๋ยวนี้
นี่ดีบ้านเฮา
เออก็คงจำได้แต่ทางบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าก็สิลงทางเก่านี่ติ ตายแล้วพี่น้องลงบ้านลงนี่แล้วเด้อบ้านนี่
โอ้หลายทางอยู่
พ่อเขามาส่งข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปเสร็จลงไป
น้ำก็ว่ากันถือมาบัดนี้คักเนาะ
โอ้ลงแล้วพี่น้องบ้านนี่หาบวงลง <laughs> แกว่าตัดเอาน้องใหม่บ่
มันเราเขาบ่ได้กินน้ำน้ำใหม่มัน
โอ้ นั่นแหละเขามีตัวเลือกเนาะ พูดน่ะมีทางยางเปลี่ยนเพราะปัญญากับว่าพากูยาง พากูบืนบกบืนบากไปอยู่
บอกว่าอันนี้ฉันจะ
อืม อีหยัง อีหยัง นั่นเด็ดถุงหยังตัวหนามึง โอ้ทางลงแหงสั้นบัดนี้ ใช่ล่ะเอาขึ้นขึ้นไปพูดบัดนี้ เย่ ว่ามันยางไปยางมาวนพากูวนไปหม่องเก่าอีก ไปพ่อซ้ำนั่นกูก็ เศร้าอยากพอแห้งแล้วล่ะเฮ็ด สูงโพดเว้ย บ่คือขึ้นเลยกูบ่น่าหลงคารมมึงขึ้นมาแล้ววันนี้
โอ้ยมีของยางน้ำอยู่คน
แม่นเฮ็ดหยังล่ะหมู่นี่กินได้บ่ล่ะนี่
นี่
เจ้
มันโอ้ โอ้กบเหยียบ โอ้นี่คือ
มันหยังอ่ะ
กบเหยียบ
นั่นเดี๋ยวดอกนึงอยู่ตีนมึงอ่ะ
ผมบ่โอ้นี่มันเหยียบแท้
วาดวาสนาพอได้ได้ได้เฮ็ดอันนี้แหละ เฮ็ดแนวอื่นบ่ได้กินน้ำเขาดอกบ่ฮู้จัก
โอ้แล้วเตะออก
ว่ามันเขาไปนั่งขาเขาอยู่เฮียนเหรอจี
ย่านอยู่ ไป โอ้ว่ามันขึ้นยากแล้วลงแฮงยากกว่าเก่าอีก โอ้หมามาได้ไสนี่ ไปนำทางกูไป เฮ้ยที่เอาแดดเดียวบ่ขึ้นไหน มามาเบิ่ง โอ้สิว่าทิศโอ้ตัวตัวตัว ออกจากป่าไผ่พี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เป็นป่ากับโคตรบ่นี่ละมองมันสิขาสวยอีกอะ หาเหยียบข้าวโพดพอนะ โอ้ยจะมาอยู่ป่าอยู่เขาเลยครับจ้ะ โอ้ลงจากผู้นี้ได้พี่น้องเอ้ย ยางบูปลาเขาโคตรนี่เขามา มันนี่ สิกลับแล้ว เมีย เฮ็ดก็ดีได้ซ้ำนี่แหละนี่ เออ
ยังล้วงหนึ่งล้วงหนึ่ง
ขั้นผู้ใด มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีโอกาส สิได้มาเฮ็ดอีก ป่าพากูยางลัดไปทั่วแต่ ออกจากป่าเขาโคตรแลนเขาป่ากล้วยเพราะว่าหนังอินเดียรถ เอา ไปสิหูน้ำเมืองมาไปหาหน่อไม้กูว่ามันทางออกก็แม่นติ ยางพา ตรงไปเรียกกูได้ยินเสียงน้ำมันทางออกแค่แน่นอนล่ะล้วน สอดบ้านไหนผู้เฮาบ่น โอ้ มีแต่เสียงเศร้า เฮ้ย หมดทางกลับบ้านแล้วพี่น้องวัน โอ้หอดมองกลับบ้านแล้วพี่น้อง วันนี้ ไปเขาจะคอยไปพอกันจุวันหอดซองแล้วพี่น้องบนทึ่ง ปลากระเสียดมาเอาไว้กินกับตำหูนี่เห็ดที่ไปได้มา จักเสียดยังกินดอก คือพอท่านหวักกันขึ้นหวักแล้วจะคอยจีนี่ปุ๊บสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อ พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้อ่า พอสำนีสักวันพอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ